กรรมการการเลือกตั้งก็ลงพื้นที่สร้างความรู้แก่รด.จิตอาสากับการออกเสียงประชามติที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับขณะที่คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญและขบวนองค์กรชุมชนภาคกลาง 9 จังหวัดนะครับมีการเปิดเวทีสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญครับ นายอภิชาติสุขคานนท์รองประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเปิดเวทีสร้างความเข้าใจร่างรัฐธรรมนูญพร้อมบรรยายพิเศษในหัวข้อประชาชนและชุมชนได้อะไรจากร่างรัฐธรรมนูญและกระบวนการประชามติซึ่งจัดขึ้นโดยคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญและขบวนองค์กรชุมชนโดยมีสภาองค์กรชุมชนภาคกลาง 9 จังหวัดประกอบด้วยพระนครศรีอยุธยาสระบุรีลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีชัยนาท อุทัยธานีและนครสวรรค์เข้าร่วมจำนวน 220 คนที่ห้องประชุมไร่กุสุมารีสอร์ทอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี ด้านนายประวิตรรัตนเพียรกรรมการการเลือกตั้งก็ลงพื้นที่สร้างความรู้ความเข้าใจแก่นักศึกษาวิชาทหารในจังหวัดนครศรีธรรมราชตามโครงการรด.จิตอาสากับการออกเสียงประชามติให้ได้รับความรู้ความเข้าใจขั้นตอนและกระบวนการการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญและช่วยกันประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจกับประชาชนถึงความสำคัญของการออกไปใช้สิทธิ์ในการออกเสียงประชามติโดยมีนักศึกษาวิชาทหารครูฝึกและเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารในสังกัดมณฑลทหารบกที่ 41 และ 43 เข้ารับการอบรม 250 นาย นายวิสิทธิ์พวงเพชรปลัดจังหวัดตราดนะครับได้มีการเปิดโครงการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การออกเสียงประชามติโดยรด.จิตอาสาซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราดร่วมกับมณฑลทหารบกที่ 19 สำนักงานสัสดีจังหวัดตราดจัดขึ้นนะครับโดยมีรด.จิตอาสาสัสดีอำเภอจากทุกอำเภอรวม 157 คนเข้าร่วม เพื่อให้ทางรด.จิตอาสามีความรู้ความเข้าใจกระบวนการและขั้นตอนในการออกเสียงประชามติสามารถนำไปขยายผลต่อสมาชิกในครอบครัวเพื่อนบ้านและปฏิบัติหน้าที่บริเวณหน่วยออกเสียงประชามติได้ถูกต้อง